เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเชียงใหม่จับกุมบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมายกรณีทำงานหรือประกอบธุรกิจโดยใช้หนังสือเดินทางผิดประเภทล่าสุดในเดือนสิงหาคมสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดตามพรบคนเข้าเมืองและความผิดตามกฎหมายอื่นได้ สามสิบสาม คนในจำนวนนี้เป็นชายสัญชาติยูเครนอายุ สามสิบห้า ปีถูกจับกุมในข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือ overstay นาน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วันโดยเช่าห้องพักในตัวเมืองเชียงใหม่และซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลทางออนไลน์แต่ไม่พบเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ ส่วนอีกรายเป็นชายสัญชาติอเมริกันเชื้อสายลาวอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม วันหรือเกือบ ห้า ปีตระเวนเดินทางท่องเที่ยวเช่าห้องพักอาศัยอยู่หลายจังหวัดก่อนที่จะมาพักที่จังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกสุรชัยเอี่ยมพึ่งผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงใหม่เปิดเผยว่าตม.เชียงใหม่ได้สร้างเครือข่ายที่เป็นผู้ประกอบการโรงแรมและที่พักร่วมกันสอดส่องพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายหรือพฤติกรรมต้องสงสัยโดยปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่มีคนต่างด้าวเข้ามาทำงานโดยใช้วีซ่าถูกกฎหมายรวมมากกว่า หนึ่งพัน คน